ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนั้นๆถ้าท่านจะเจาะเลิกเกินกว่าสิบห้าเมตร ถ้าบ่ถึงบ่ต้องไปขอนะเจ้าเนาะน่าจะเป็นน้ำผิวดินก็น้ำบ่อก็เนาะถ้าถ้าบ่ถึงนะดังนั้นก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะเจ้าถ้าในพื้นที่จังหวัดพะเยาท่านก็ถ้าท่านจะเจาะเลิกเกินกว่าสิบห้าเมตรเลิกลงไปจากผิวดินน่ะต้องขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาแต่ถ้าท่านจะไปเจาะในเขตกรุงเทพเชียงใหม่ราชสีมาขอนแก่นดังนี้ถ้าในเขตกรุงเทพนะเจ้าติดต่อที่สำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำแต่ถ้าเชียงใหม่ราชสีมาขอนแก่นฮือไปขอตีอบต.หรือเทศบาลในพื้นที่ที่ท่านจะเจาะได้เลยนะเจ้านะมันจะยากนั้นซ้ำใกล้เนาะแต่ถ้าจังหวัดอื่นๆบ่ได้ตีบ่ได้อู้มาเนี่ยต้องไปขอตีสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนั้นๆเจ้าถ้าบ่ขอลบอีนะเขาเจ้าเกินเอ่อเลิกเกินกว่าสิบห้าเมตรแต่เปิดจีฮู้หรือเจ้าหน้าที่อีนะถ้าเปิดฮู้นะมันมันปิดบังบ่ได้หรอกเจ้าเพราะว่ามันต้องใจต่อใจอันหยังอยู่เนาะท่านจะมีโทษจำคุกบ่เกินหกเดือนปรับบ่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะเจ้าจะขอใจเพื่อการเกษตรใจเพื่อการอุปโภคบริโภคหรือแม้แต่ใจเพื่อธุรกิจอันหยังของท่านเนาะต้องไปขอนะเจ้าต้องไปขอถ้าเลิกเกินกว่าสิบห้าเมตรแล้วก็จะมีการธรรมเนียมในการอันที่จะต้องชำระนะเจ้าเรื่องของใบอนุญาตเนาะอย่างเช่นต่ออ่าบ่อบาดาลขนาดน้อยกว่าสี่นิ้วหนึ่งร้อยบาทนี่การธรรมเนียมนะแต่ถ้าหนักกว่าสี่นิ้วแต่บ่เกินแปดนิ้วการธรรมเนียมกะห้าร้อยบาทตามลำดับแล้วถ้าเกินแปดนิ้วแล้วแปดนิ้วขึ้นไป หนึ่งพัน บาทแล้วแต่ละปีท่านก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะการน้ำบาดาลและการอนุรักษ์น้ำบาดาลนะเจ้าปีหนึ่งสี่เตื้อสี่งวดงวดที่หนึ่ง หนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดมีนางวดที่สอง หนึ่งเมษาถึงสามสิบมิถุนางวดที่สาม หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยาและงวดที่สี่ หนึ่งตุลาถึงสามสิบเอ็ดธันวาต้องชำระภายในสามสิบวันนะเจ้าอย่างเช่นถ้างวดแรกก็ชำระภายในสามสิบเมษาแต่ถ้าระหว่างนั้นก็ชำระได้เลยเนาะหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนามันจะได้บ่ลืมจ้ะถ้าเฮาบ่ได้เนี่ยอันหยังมันเมินในเนี่ยเตือมันลืมนะเนาะอ่านี่ก็แจ้งให้รู้สำหรับคนที่อ่าจะต้องชำระนะเจ้าคนที่ขออนุญาตนั่นเนี่ยเนาะจะได้กระสอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนั้นๆได้เลยนะเจ้ามากันที่เรื่องของอันข่าวบริการอื่นๆวันที่สิบเอ็ดก็คือวันนี้เนาะสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดเมษายนเจ้าสวท.พะเยาจะต้องรับสัญญาณรายการพิเศษสัญจรสงกรานต์สนุกสนานปลอดภัยดื่มบักคับด้วยนะเนาะดื่มบักคับนะเจ้ามาเจ็บว่าเมาเมาห้ามขับอย่างประมาณนี้ดื่มก็ต้องบักคับเฮาฮู้อ่ะแหมคนเฮามันจะมีสักกี่คนเนาะที่ว่าพอกินแก้วเดียวนะแก้วมาอีอีนะมันมีเจ้าถ้าเข้าไปในวงเดียวนั่ง ถ้าเฮาใจบ่แข็งปอนะ มันตึงเอาอะ จะว่าสักสามนาทีห้านาทีมันใจอะ คุณอะสามชั่วโมงขึ้น <laughs> เนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็รถลามันก็หนักนะท่านผู้ฟังเจ้า หรือแม้แต่บ่ใจเทศกาลน่ะ รถมันก็ตึงหนักตึงหลายอยู่ละ บนถนนน่ะ ถ้าอู้ถึงสมัยก่อนก็สมัยนี้นะเนาะ แต่ก่อนนี่โอ้ยบ้านนอกเขานะ กว่าจะมีรถสักคันหนึ่งเนาะ กว่าจะขี้ฝุ่นปิ๋วหน้าบ้านสักคันหนึ่งนะ เมินนะเจ้า แต่บัดเดียวเนี่ยโอ้ นับเป็นวินาทีได้เลยเจ้า ต่อต่อกันไป แล้วทีเนี้ยถ้าเฮาสติสตังมันบ่ดีอ่ะ มันมึนมันเมาอ่ะ บางคนก็ไขลับ บางคนก็หยังเนาะ ขนาดจอดติดไฟแดงรับผลบึกบึกอีนะ เนี่ยเจ้า หรือว่าแบบมหันทีเนี่ยเนาะ ในโฆษณาที่สสสเปิ้นทำอ่ะ มันถึงแม่นแต่ของจริงแต่แต่อีนะ ก็ถ้าจะดื่มกะอาจจะรู้สึกมึนๆกะนอนพักแต่ที่เฮาดื่มมันเนี่ย เนาะ หรือว่าฮื้อคนในครอบครัว ฮื้อลูกก็ได้โทรฮื้อลูกมารับเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาบ้านไกลนี่ถึงแม้จะใกล้จะไกลขนาดไหน ก็ห้ามขับนะเจ้า ถ้ามัน มันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย หูอี้เอ็น่ะเนาะ คน คนเมืองเขานะ หูอี้ อันนั้นมันเกิดไปแล้ว มันเอาอย่างคืนบ่ได้ละ มันบ่จะเหมือนระบบอินเทอร์เน็ตเนาะ เฮา เอ่อ ยกเลิกมันบ่ได้อะ ชีวิตเฮามันเป็นของจริงอะ ยกเลิกบ่ได้ตายก็คือตายเลย มันบ่ใช่ว่า เออ ยกเลิกการกระทำจะอีฟื้นขึ้นมา มันบ่ใช่ยาขึ้นฟื้นคืนชีพมันก็บ่มีนะเจ้าเนาะ ก็บ่ต้องฮู้อีละ อ่า นี่ก็มีการรณรงค์ตั้งแต่วันพุธถึงวันที่ เออ วันนี้ถึงสิบเจ็ดเมษายน ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม รายการของไอ้แก้วนะเจ้าอู้ข่าวเจ้าเหนือ รายการหนุ่มบ่าวดรีมเนาะ แล้วก็อันรายการของตู้ชิ้นนะเจ้าพระครูชินวรนะ ก็จนถึงสิบเจ็ดเมษายนบ่ได้ออกอากาศ และช่วงนี้ท่านก็บ่ค่อยสบายด้วย เดี๋ยวหลังปีใหม่น่าจะพักฟื้นได้ดีละเนาะ อ่า ก็แจ้งให้รู้ได้ทั่วถึงกันเจ้า แล้วอันอย่างเอ่ยนี่คนตาบอดเปิ้นถึงตะวาหมดแล้วเนาะ นะ มาที่เรื่องของ ปีใหม่เจ้า ปีใหม่หรือสงกรานต์เนาะ ตั้งจราจรเปิ้นก็ปิด เส้นทางชั่วคราวนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าเส้นทางไหนที่เปิ้นบ่ฮื้อเข้าเนาะ ก็ต้องหาที่ที่จะถ้าสมมุติจุดหมายปลายทางเฮาอยู่เส้นตันเราต้องพอว่าเฮาจะไปจะใดนะ เนาะ แต่บ้านที่เปิ้นอยู่ในที่ที่มีการจัดงานเปิ้นก็ฮู้อยู่ละเนาะ โดยเฉพาะพี่น้องต้องบ้านตาบ้านหยังนี่นะเนาะ แถววัดสูงแถวหยังเปิ้นถึงฮู้นะเจ้าว่าถ้ามีเทศกาลแบบเนี้ย ลอยกระทงกาเนาะ ปีใหม่กาหยังกาเนี่ย หรือเปิ้นมีงานที่หิมกว้านเนี่ย อาจจะบ่ค่อยสะดวกสบายน้อยก็ต้องฮู้ว่าพื้นที่ของเฮาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เปิ้นมีการจัดงานนะ แต่คนที่บ่ใจเป็นเจ้าของพื้นที่นะเจ้า เฮาก็ต้องฮู้ว่าเส้นทางที่เปิ้นห้ามเข้าเนาะ ว่ามีป้ายสัญลักษณ์ห้ามเข้าหรือว่าเดินทางเดียวอย่างประมาณนั้น วันนี้กับวันพุธเนาะ เปิ้นจะจัดกันที่หลังเทศบาลนะเจ้า วันนี้ฟุตบอลบ่มีนะเนาะฟุตบอลบ่มีแต่เปิ้นจัดกันหลังเทศบาลกิจกรรมเย็นโทลามหาสงกรานต์วันพุธแห่งวันหนึ่งอ่ะโอ้ยวันพุธนี่เปิ้นมีคนเฒ่ามีอะหยังมาร่วมในงานรดน้ำดำหัวนะเจ้ามีพิธีเอ่อมอบรางวัลมีการประกวดแข่งขันตกปลาชะโดประกอบอาหารจากปลาชะโดอย่างต่างๆเนาะเปิ้นจำเป็นต้องปิดเส้นทางเจ้า วันพุธจะปิดเส้นทาง ปิดเส้นทางแถวๆอันแยกข้างสำนักงานเทศบาลเนี่ยแล้วก็เดินรถทางเดียวทิศทางจากแยกประตูเหล็กจนถึงสำนักงานเทศบาลเมืองพะเยาตั้งแต่แปดโมงเจ้าถึง หกโมงเย็น นะ วันที่สิบเอ็ด สิบสองเส้นแถวๆหลังเทศบาลจะจะบ่ค่อยสะดวกละ ทีนี้วันที่สิบสามถึงสิบห้าตันท่านจะบ่มีปัญหาละจะเพ่นี่ แถวอันอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองโอ้ยแต่ว่าสาวจีทีมงานสวทไปยื้อกำว่าแอตแลนติกที่เปิ้นเตรียมงานเป็นจะไดแค่เห็นเวทีแค่เห็นป้ายบอร์ดนั่นเนี่ยก็คือแล้วเจ้าท่านผู้ฟังเจ้า และเห็นอุโมงค์น้ำแหมซ้ำให้เจ้าใครที่บ่ได้มากำเตียนะไปพอ TikTok กับ Facebook สวทพะเยา <laughs> เฮาทำไว้ละ เนาะ TikTok สวทเอ่อ TikTok จื่อวันวันพันเรื่อง Facebook จื่อสวทพะเยา อ่าเข้าไปดูกันได้ว่าอุโมงค์น้ำเป็นจะไดนะแล้วเฮาก็ช่วยกันโปรโมทละนะเจ้าสงกรานต์แอดพะเยานี่นะเนาะวันที่สิบสามถึงสิบห้าเปิดจะปิดกั้นการจราจร ตั้งแต่แยกแสงจันทร์ถึงแยกประตูเหล็ก สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน คือเดินรถทางเดียวบนถนนชายกว้านทิศทางจากแยก ข้างสำนักงานเทศบาลจนถึงแยกประตูเหล็กตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเจ้าเดินรถทางเดียวนะแล้วก็ถนนตากว้านทิศจากเอ่อทิศทางจากแยกด้านแสงจันทร์ถึงโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอ่านี่กะทางเดียวเหมือนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงถนนราชวงศ์ทิศทางจากแยกโรงแรมอรุโนไทยถึงร้านข้าวต้มโชกุนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดินรถทางเดียวนะแล้วก็แหมตีหนึ่งถนนประสาทเจ้าเดินรถทางเดียวทิศทางจากด้าน ไอวาไอวาแอดพะเยาถึงแยกเวียงแก้วมอเตอร์ไซค์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ้าแจ้งมาให้หูได้ทั่วถึงกันเนาะในขณะที่เฮากำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเตรียมสงกรานต์เตรียมอย่างกระจ้อยกันนึกว่าเอ๊มีขนมมีอาหารมีเมนูอันอย่างที่มันชักจะเฮาเคยกินเคยจิ้มสมัยเป็นละอ่อนเนี่ยว่าเดี๋ยวมันชักจะหายไปซ่อหาซื้อบะมีมีร้านขายแล้วอย่างประมาณนี้นะเจ้าลองนึกกันพอถ้านึกได้อะเอออีน่ะเนาะเอ่อเข้าไปตีเพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาเปิ้นฮื้อเสนอรสชาติที่หายไปนะจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะเจ้าท่านตอบแบบสอบถามออนไลน์สำมะโนประชากรและเคหะและยังเข้าไปตีแอปทางรัฐเนอร์ช่วยกันตอบจิ้มจนถึงยี่สิบเก้าเมษายนหลังจากนั้นยี่สิบเอ็ดเมษายนถึงสิบเก้ามิถุนาคุณมาดีจะลงพื้นที่ละ เย็นโทล่ามหาสงกรานต์นี่แหมน้อยหนึ่งเจ้าลืมอูของปศุสัตว์เปิ้นจะเอางัวตัวเมียมาแจกกับพี่น้องเกษตรกรที่มีรายชื่อแล้วนะเจ้าแปดโมงนะสิบเอ็ดโมงโรงทานแจกไก่ ป๊อบแสนอร่อยบ่ายโมงแจกไข่ไก่ให้กับผู้สูงอายุที่มารดน้ำดำหัวในงานนะเจ้าเตรียมทั้งหมดพันกว่า พันห้าร้อยกว่าแพ็คก่อนนะเนาะบ่ได้กลับบ้านมือเปล่าแล้วมาตีอันเมืองพะเยาบดีลืมไปนมัสการพระเจ้าตนหลวงนะที่วัดศรีคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวงเพิ่นมีกิจกรรมตานตุงไหว้สาบูชาพระเจ้าตนหลวงตลอดทั้งเดือนนะเจ้าไปปูจากักันนะเพื่อความเป็นสิริมงคลของหมู่เฮานะเจ้าแวะแอวแวะกินแวะจิ้มของกินของล้ำของจังหวัดพะเยาตามแต่ละตีแต่ละแห่งที่เปิ่นจัดกิจกรรมเชิญชวนก่อนแล้วกันเจ้าเอาละคนดีสี่จังหวัดเดี๋ยวกันนะหมดเขตเลยถึงวันที่สี่มิถุนายนนะเจ้าทันทีสนใจเนาะจะเสนอนะเจ้าเสนอผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นประเภทเด็กเยาวชนกับประเภทประชาชนตัวแทนของจังหวัดพะเยาเจ้าสอบถามสอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาเจ้าเอาละเจ้าเฮาเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการข่าวเมื่องายเจ้า
ข่าวเมื่องายควายควายแปดโมงเจ้า สวท.พะเยา เก้าสิบห้าจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ช่วง ดีเจฝากข่าว ดีเจฝากข่าว
เสียงชัดเจนดีใจกับเจ้าทันทีติดตามรับชมผ่านอัน ช่องทาง YouTube เนาะก็ขอบคุณทันทีเข้ามาติดตามนะเจ้าคุณคุณเก๋อก็กับคุณกนกวรรณแซ่ตั้ง ห้องยาเลยกันเนี่ย <laughs> เป็นชื่อสาวจีนะไปห้องยานะ <laughs> ถ้าเป็นคนนั้นอย่างก็คนเมียงเขาจะฮู้ความหมายแต่ถ้าคนต่างถิ่นอาจจะบ่ฮู้ความหมายสาวจีเนี่ยเจ้าสาวจีสาวน้อยเนี่ยเหมือนดอกกุหลาบ เป็นจีจีเนี่ย <laughs> ยังบ่บานแต่นะ <laughs> ห้องยาเฮียเพิ่นชื่อสาวจีนะฟังห้องยาเด้ <laughs> เอาละเจ้า เอ่อมาตีเรื่องของ เออลืมรายงานพยากรณ์อากาศตัวนี้เฮาตะกี้ การนั้น <coughs> ผอ.ศรีชัยทนนะเจ้า แจ้งเรื่องของพยากรณ์อากาศมาพื้นที่ที่คาดว่าฝนจะตกเล็กน้อยคือโซนน้องปุ่นหลังเขาบนนะเจ้าเมืองป่งกับอันเจียงม่วนเนาะสีเขียว อำเภออื่นสีขาวนะเจ้าว่ามีโอกาสได้ฝน ก็ระมัดระวังนะเนาะฝน อาจจะมาพร้อมกับอัน ลม แต่ก็บ่แน่นะเพราะว่าถ้าดูแผนที่ประเทศไทยอ่ะ มีเมืองน่านเมืองแปร ลงไปนะเจ้าเนาะตากนี่ แล้วก็อัน ลงไปตั้งจังหวัดภาคเหนือตอนล่างละสุโขทัยพิษณุโลกประมาณนั้นดังนั้นภาคเหนือตอนบนก็มีแปรมีน่านที่โอกาสจะได้ฝนในวันนี้นะเจ้าให้ไล่สีเหลืองมาได้ ถ้าให้ไล่สีแดงนี่น่ากลัวอยู่เนาะ อ่ะขอบคุณผอ.สิแล้วก็เรื่องของการระบายอากาศช่วงนี้กะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ด การระบายอากาศดีอยู่นะเจ้า แต่วันพุธ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ บ่ค่อยดีแล้วนะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะเจ้าเนาะ แต่ก็ห้ามเผาอยู่นะ อยู่ในช่วงห่วงของการนั้นห้ามเผาเจ้า มากันตีข่าว โครงการชลประทานพะเยานะเจ้า รายงานปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆ อ่างเก็บน้ำแม่ตำ ตอนนี้มีน้ำอยู่ตีอัน ยี่สิบห้า ล้าน คิดเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ้า จากความจุ สี่สิบเอ็ด ล้าน บ่มีการระบายออก อ่างแม่ปื้มก็เหมือนกันนะเจ้า เก็บอยู่ตี สิบเก้า ล้าน จากความจุ ห้าสิบ ล้านนะ คิดเป็น สามสิบเก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ มีการระบายออกมานะเจ้าตะวา ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างแม่ใจเจ้า อ่างแม่ใจน้ำเกือบเต็มอ่าง บ่มีการระบายออกนะ เกือบสามล้านนะเจ้า สองล้านแปด อ่างน้ำจุนก็เหมือนกันเนาะ น้ำเกือบเต็มอ่าง แปดล้านเจ็ดนะเจ้า จริงเปิ้นเก็บได้เก้าล้านปลายเนาะ คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว้านพะเยาตอนนี้มีน้ำอยู่ ยี่สิบสาม ล้านปลายนะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองนะเจ้า จากความจุที่เก็บได้ ห้าสิบห้า ล้านเนาะ บ่ได้มีการระบายออก แล้วก็หนองเล็งทรายเจ้า ตอนนี้มีน้ำอยู่ สิบสาม ล้าน ความจุ ยี่สิบสอง ล้านที่จะเก็บได้นะ คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้า มาตีเรื่องของการเตือน <coughs> เตือนพายุฤดูร้อนจาก สิบสองถึงสิบสี่ เมษายน ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณภาคเหนือ สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนว่าจะมีฝนมีลมฟ้าผ่าอาจจะมีมะเห็บตกขึ้นได้ในบางพื้นที่ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังพื้นที่ไหนวันไหนที่มันฮ้อนนี่นะบดบดมืดมืดเอ๊ะเนี่ยมันตึงไว้นะเจ้าใบไม้ใบตอกมันหนิมนี่นะระวังให้ดีเนาะจะเดินทางไปไหนก็ขอให้ระมัดระวังนะเจ้าเพิ่นก็แจ้งเตือนว่าบดีผ่านบริเวณที่มีฝนหรือว่าไปถ้าฝนตกหรือว่าฟ้าฮ้องหรือว่าลมมาบดีอยู่อยู่ปื้นก็ไม่ใหญ่กับบดีอยู่สิ่งปลูกสร้างหรือว่าป้ายโฆษณาที่บักแข็งแรงกับบดีอยู่นะเจ้าหรือว่าแม้แต่ไปอยู่ตีโล่งแจ้งกลางตรงนี่โอ้โหเป็นจุดรอฟ้าอย่างดีมันจะพาขึ้นได้นะระมัดระวังตัวนะเจ้าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบวันผูกเนาะมีพะเยาด้วยนะเจ้าเจียงไฮ้พะเยาลำปางแปร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์สิบสามเมษาบ่มีจังหวัดพะเยานะเจ้าแต่มีเจียงใหม่เจียงไฮ้ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนกำแพงเพชรตากสิบสี่เมษาก็มีแม่ฮ่องสอนกับตากเจ้านี่เปิ้นขาดไปได้นะเนาะไปดูบรรยากาศการตรวจเลือกทหารกองเกินหรือทหารเกณฑ์ของจังหวัดพะเยาวันที่เก้าที่สิบนี่ก็เป็นของอำเภอเมืองเนาะนะเจ้าเก้าสิบเป็นของอำเภอเมืองกะอ่าวันที่เก้านี่โซนโซนแรกเนาะแม่กาเวียงจำปาหวายแม่ใสแม่นางเฮือบ้านตุนบ้านสังบ้านแม่ตำนะเจ้าโซนตำบลแม่ตำเนาะวันที่เก้านะส่วนวันที่สิบตะวานี่ของอันบ้านต่ำบ้านต่อมแม่ปื้มบ้านไม้ตาจำปีสันปาม่วงตาวังทองใจสถานที่ที่หอประชุมเทศบาลตำบลตาวังทองนะเจ้ากะบรรยากาศกะ เนาะคึกคักคนละอ่อนนักนักนะเจ้าที่อายุครบเกณฑ์ยี่สิบเอ็ดปีหรือว่าคนที่อันช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะขออันนี่เนี่ยไว้ก่อนอีนะก็มาเข้าทำการตรวจเลือกนะเจ้ามี สาวๆนะเจ้าหน้าตาจิ้มลิ่มถามมันมูนะออนตีไปอันไปทำข่าวบอกว่าเป็นจะได้น้องๆเนี่ยโอ้ยงามกว่าปีกันเนี่ย <laughs> เขาไม่อย่าบอกจริง <laughs> ผิวอ่องต้อง <laughs> เนาะเออออนบเดียวเขาดูแลตัวเกาดีเนี่ยเจ้ามีสปะฮือโป๊ะนะเนาะรุ่นเฮามันบ่มี <laughs> ไปว่านี่เลยครีมกันแดดยังบ่รู้จักเลยเนาะรุ่นเฮาแต่ก่อนน่ะเจ้ามันถึงบ่มีฮือแต่ แต่ละอ่อนบ่เดียวเนี่ย เขาก็เกิดมาพร้อมกับนมกับอันหยังแล้วเนาะตีพ่อแม่เอาฮื้อโรงเรียนเพิ่นก็แจกฮื้ออีน่ะเจ้าโอ้โหร่างกายนี่ผิวนี่สวยอีน่ะเนาะก็คนที่บ่อยู่ในคุณสมบัติก็อาจจะบ่ได้เนาะ ตกเกณฑ์ละนะเจ้าส่วนคนที่คุณสมบัติครบถ้วนก็ จับกันไปนะ เพิ่นก็บอกว่าการตรวจเลือกทหารกองเกิน ก็ใช้เวลาบ่เมินนะเจ้าช่วงบ่ายขั้นตอนต่างๆเสร็จสิ้นแล้วเนื่องจากว่าน้องๆให้ความร่วมมือแล้วก็มาตรงเวลานะบรรยากาศตะวาก็เรียบร้อยเหมือนกันก็ปล่อยตัวน้องบางส่วนที่ทำเรื่องผ่อนผันไปละภาพรวมการตรวจเลือกที่ผ่านมาทุ่มเพื่อเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีความโปร่งใสและยุติธรรมน้องๆมากันครบบ่มีขาดนะเจ้า การตรวจเลือกทหารกองเกินหรือทหารเกณฑ์นี่ก็ขอให้อันอย่างก็น้องๆเตรียมเอกสารหลักฐานมาให้ครบถ้วนอันอย่างที่เปิ้นเปิ้นแจ้งเนาะในใบสอดอนะที่ที่แจ้งให้มาอัน มาตรวจเลือกเนี่ยก็ขอให้เอามาครบเจ้าเนาะ แล้วก็ยอดยอดทหารกองเกินที่อยู่ในเกณฑ์เรียกตามบัญชีสอดอสิบหกทุกประเภทหกร้อยห้าคนเจ้า หกร้อยห้าคนมีบัญชีคนหลีกเลี่ยงขัดขืนสามคนบัญชีคนที่ขาดการตรวจเลือกห้าคนบัญชีคนที่อยู่ในกำหนดเรียกธรรมดาสองร้อยสามคนบัญชีคนที่พ้นจากฐานะยกเว้นผ่อนผันเจ็ดสิบเก้าคนบัญชีคนผ่อนผันสามร้อยสิบห้าคนมียอดที่ขอเรียกเข้ากองประจำการทั้งสิ้นเจ็ดสิบสองคนเข้าประจำการแผนกทหารบกพลัดหนึ่งมทบสาม สี่ค่ายขุนเจือง สองห้าคนแผนกทหารบกพลัดสองนะเจ้าค่ายขุนเจืองเหมือนกันแหมสี่สิบเจ็ดคนนะพลัดสองคนนะเนาะ อ่ะวันนี้แหมวันหนึ่ง น้องๆลูกหลานพ่อแม่พี่น้องในอำเภอแม่ใจนะเจ้าไปกันตีหอประชุมตีว่าการอำเภอแม่ใจวันนี้วันสุดท้ายละ ปิดการจราจรเฮาอู้กันไปแล้วเนาะเรื่องของสนองนโยบายรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยเรื่องของสงกรานต์เนี่ยป้องกันบ่ให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นหนักแต่ว่าจะได้ก็แล้วแต่เฮาป้องกันจะได้นะเจ้าหน้าที่ จะจัดชุดเฝ้าระวังชุดลาดตระเวนอันหยังถ้าลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องมันบ่อยู่ใน บ่อยู่ในอันหยังก็ เอ่อระเบียบวินัยเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองบ่ค่อยได้ใส่ใจดูแลหรือว่าอูมันบ่ฟัง มันก็อาจจะมีเหตุเกิดขึ้น ดื่มแล้วขับนี่แหละมันเป็นสาเหตุนะเจ้าดังนั้นเปิ้นเลยรณรงค์ว่าเฮาบ่บ่รณรงค์ดื่มแล้วขับละ เนาะ ดื่มห้ามขับจะดื่มแล้วขับ ดื่มไม่ขับเออดื่มไม่ขับเฮาบ่ได้รณรงค์ว่าดื่มห้ามขับนะเจ้าดื่มเหล้าให้เฝ้าบ้าน <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนน้องน้องแดงน้องด่างก็แล้วกันในเมื่อใครกิน สู้ใครกิน <laughs> อีลักกี้อีแจ็คกี้เด้อ <laughs> เนาะอีแจ็คกี้อีลักกี้อีแดงอีด่างเฝ้าเป็นเปลี่ยนมันดีกว่านะเจ้าถ้าใครดื่มเปลี่ยนฝูงใครดื่มกับมาเด้อมามาบ้านหาเพอีน่ะเนาะบอกเขามากินบ้านหาเพมีคิงไข่ลาบคิงกันลับเลยมีหมอนมีพัดลมมาคิงอีเนาะ เออเนี่ยท่านท่านผู้ว่านั่นก็ประชุมร่วมกับอันอย่างก็เอ่อกระทรวงมหาดไทยโดยมีรัฐมนตรีคุณอนุทินเป็นประธานนะเจ้าในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์นะเนาะตั้งเป้านะเจ้า สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนจังหวัดพะเยาตั้งเป้าบ่เกินสามสิบเจ็ดเตือนนะเจ็บบ่เกินสามสิบเจ็ดคนและตายบ่เกินสองคนนะเจ้าเน้นย้ำว่า เนี่ยขนรถขนทัศนวิสัยถนนต้องพร้อมรองรับการเดินทางควบคุมคนกินเหล้านะกินเหล้าเฝ้าบ้านนะเจ้าทำแผนจัดเจ้าหน้าที่ควบคุมเข้มข้นเนาะ ขณะเดียวกันตั้งตำรวจกันแน่นอนนะสิบรถขมอ่ะนะเอาให้เต็มที่นะเจ้ามีทีมงานบูรณาการมีฝ่ายปกครองมีตำรวจมีอสวางกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดคัดกรองหยวดยานพาหนะโดยเฉพาะที่ไหนที่มีการมีงานซ้ำให้เจ้าเอาทีเลยเนาะเอ่อเปิ่นเตรียมรถ เตรียมรถของ ตำรวจไว้แล้วนะใครเตรียมจะไปตีหัวกันในงานแอตแลนติกนะ เอาเลยเจ้า ยังสงกรานต์ยังอย่างปีที่แล้วพะเยามีเนาะตีตีหัวกันละออนตีหัวกันบ่มีเจ้าเพราะว่ารถห้องขังรถตำรวจ มาจอดตัดตีงานทันเลยมาไปตีกันมาพี่สูมาตีกันในรถนี่เลยเสร็จแล้วก็เอาไปส่งห้องขังตีห้องพักเจ้าไปหยอกกันห้องพักได้สู่ใครหยอกกันในห้องกันเลย แต่บ่มีเจ้า ถึงแม้จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ศิลปินดังโฮกันเล่นน้ำมีอุโมงค์น้ำกันเป็นเกิงกิโล ลุงนัดจัดเฮือเจ้ารถห้องขังรถของอันตำรวจจอดอยู่หันกันหนึ่งถ้าบ่ปอเจ้าเอามาสมทบได้สภ. phukam ยาวสภ.แม่กาเจ้าพร้อมเอามา เนาะไขยตีหัวกันเอาเลยเจ้าลุงนัดจัดฮือเนาะอ่ะก็ เนาะบอกลูกหลานทันตัวถ้าจะกินเหล้านะเจ้าเฝ้าบ้านต้องไปไหนอะเวลาหมดเจ้า <laughs> เหลือแต่ว่านะท่านผู้ฟังเนาะไปถึงไหน รายการข่าวเมืองไงเจ้าขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมช่อง YouTube และการรับฟังทางวิทยุเดี๋ยวเจอกันหลังข่าวเก้าโมงแห่งกัหนึ่งเจ้า
ได้เวลากลับไปกอดคนที่คุณรักที่บ้านชาร์จพลังแห่งความสุขให้เต็มร้อย
แต่เดี๋ยวก่อนกลับบ้านทั้งทีให้ดีต้องปลอดภัย ขับรถทางไกล ง่วงจอดพัก เมาไม่ขับถึง